สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันสั้นๆ แต่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยครับ รุ่นเก่าเราไม่ทิ้ง เพราะวันนี้ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดสี่ ตัวเต็มใหม่ล่าสุด มาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันต่อแล้วครับสำหรับ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดสี่ รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตครั้งนี้ไม่มีฟีเจอร์ใหม่อะไรเพิ่มเข้ามานะครับ แต่เน้นไปที่การเพิ่มการปกป้องข้อมูล เพิ่มความปลอดภัย แก้ไขและอุดช่องโหว่ใหม่ๆที่มีการค้นพบ แนะนำให้เพื่อนๆ อัปเดตกันด่วนๆเลยครับ เพิ่มความปลอดภัยให้ข้อมูลส่วนตัวในเครื่องของเรา กันไว้ดีกว่าแก้ครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ของ iOS สิบห้าจุดเจ็ดจุดสี่ ตัวเต็มกันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะส่งผลต่อความเร็วและแบตเตอรี่มากน้อยแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ